วีเขาให้คำปรึกษาตั้งแต่1จนถึง100เลยค่ะ
Vcommerce นะครับนอกจากจะมีรับการปรึกษาในส่วนของแผนการธุรกิจ การวางแผนการตลาดต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
มีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา ตอบคำถามด้วยความชัดเจน
Vcommerce ทำอะไร งานของบริษัทเราคือหลักๆแบบง่ายๆ
แปลง่ายๆ คือรับจ้างขายของออนไลน์
คือสมมติผมมีสินค้า ผมอยากขายออนไลน์ ผมไม่รู้อะไรเลย
ใช่ครับ
ไปหาคุณน้องsuebsak
ครับ
น้องจะดูแลหมดทุกขั้นตอน
ใช่
7 ส่วนใหญ่ ๆ ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ดูแลเรื่องของการบริหารด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการแข่งขัน หรือการจัดหา partner การควบคุมภายในขององค์กร ในส่วนที่ 2 เราดูเรื่องของการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ยกตัวอย่างเช่น Product Development หรือ Service Development เรื่องโลโก้ Packaging หรือแม้แต่การติดต่อประสานงานโรงงาน ซึ่งตรงนี้รวมถึงการทำ brand Identity ด้วย ส่วนที่ 3 บริหารจัดการเรื่องการตลาดออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Digital Marketing เรื่องทำ ad โซเชียลมีเดีย อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นานา ซึ่งในส่วนนี้รวมถึงออฟไลน์ด้วยเช่นกัน ที่ 4 ดูเรื่องของคอนเทนต์ล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมงานคอนเทนต์ คิดวิเคราะห์วางแผนคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ กราฟิก วิดีโอ ไลฟ์รูปแบบต่างๆ หมวดที่ 5 นะครับ เรื่องของ Channel ช่องทางการขาย ไม่ว่าจะเป็น e-commerce platform ระบบแฟรนไชส์ระบบตัวแทน e-marketplace ส่งออก Modern Trade หรือแม้แต่จะทำทีมเซลล์เป็นของตัวเอง หรือ Contact Center เป็นของตัวเอง หมวดที่ 6 บริหารจัดการด้าน Fulfillment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Contact Center ตอบแชทรับออเดอร์ส่งของ หรือ Fulfillment ก็ครอบคลุมในส่วนนี้ หมวดที่ 7 คือเรื่องของการทำ Personal Branding CEO ก็จะดูแล 7 หมวดหมู่นี้ได้อย่างมืออาชีพ ไม่ใช่เป็นคนคนเดียวทำเราทำงานเป็นทีมครับ
ที่มีความ professional นะคะ ที่ทำให้แบรนด์เรามีชื่อเสียง แล้วก็มียอดขายที่สูงขึ้น
เนี่ยค่ะก็มีคนแบบเข้ามาสนใจเยอะมากๆ
ทาง Vcommerce คือเขาทำให้เราทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ